บินไปตกปลาไกลถึงประเทศมาเลเซีย ใครที่ชอบตกหมึกอย่าพลาดคลิปนี้เลยนะครับ เพราะเราจะเดินทางไปกับสายการบินแอร์เอเชียออกเดินทางจากสนามบินดอนเมืองมุ่งหน้าสู่จอฮอบารูหรือลมปินนี่เอง ใช้เวลาในการเดินทางประมาณ 2 ชั่วโมงนิดๆเอง แต่หลังจากที่ถึงสนามบินเนี่ยแหละเราต้องนั่งรถไปอีกประมาณ 3 ชั่วโมงนะเพื่อไปถึงลมปิน ลมปินเนี่ยคือชื่อจังหวัดของประเทศมาเลเซียนะครับ เป็นจังหวัดที่ขึ้นชื่อมากเรื่องการตกปลา หลักๆที่ผู้คนมาตกเนี่ยก็จะเป็นปลากระทงร่ม ทริปนี้เราไปทั้งหมด 6 ท่านนะครับผมได้ feel เข้าแคมป์ลูกเสือ หลังจากนั้นอาหารมื้อแรกของเราที่ประเทศมาเลเซียนะครับผมยอมรับเลยว่าอร่อยมากๆ เพราะเราไม่ได้กินอะไรกันมาทั้งวัน หลังจากพรุ่งนี้เดี๋ยวแทนจะเล่า EP ต่อไปเป็นประสบการณ์ของการตกหมึกวันแรกที่ประเทศมาเลเซียนะเรือที่นี่บอกเลยว่าเจ๋งสุดๆ ใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามเอาไว้ดู EP 2 ด้วยทริปนี้เป็นทริปแนะนำในเรื่องของการเดินทาง คิดว่าปีหน้าแทนน่าจะกลับมาที่นี่อีกทีหนึ่งใครที่สนใจอยากมาตกปลาที่ประเทศมาเลเซียกับแทนก็ลองคอมเมนต์บอกกันไว้นะ อยากได้คนที่ไปจริงๆ